หลังจาก บัดกรี ไอ ซี เสร็จเราก็ มาบัดกรีด้านหลังเพราะด้านหลัง จะบัดกรีตะกั่ว ติดใต้ท้อง ไอ ซี เราก็ใช้หัวแรง กดให้ร้อน แล้วก็ไล่ด้านหลังเอง เพราะจะทะลุไปที่ใต้ท้อง ไอ ซี เสร็จแล้วก็นำแผงมาติดตั้งที่เครื่องนะฮะ เดี๋ยวยึดก่อน ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่เดี๋ยวเราจะถ่ายอะไร ยึดสายปูน โอเคเปิดเครื่อง ถ่ายถ่าย
อี พี ไอ แล้วก็ติดตามมาด้วยมาโนนัทแฮร์นะครับ คุณธนงสุวรรณดีแล้วก็สกินเดียวมาโนโควิททิฟฟี่นะครับทิฟฟี่
เสร็จแล้วครับไอซีเสียตัวเดียว
แล้วก็ติดตามมาด้วยชกอาพารากอน แล้วก็มีทั้งลูกหมากตองหนึ่งโรยบานเปาโลเมโมเรียลผลโยธิน
ต่อไปด้านหลังเดี๋ยวเรา
กรดไหลย้อนอะมูซินเยลนะครับของบริษัทมิลลิเมตจำกัดที่พึ่งแปดแปดแปด
จะเพิ่มซิงค์แล้วก็ ใส่ซิลิโคนใสเหมือนเดิมฮะ
แล้วก็ไทยเสงยนต์การเกษตรอย่างเล่าตราเก้าเหรียญเข้ามาเลยครับ
จับด้านหลังอุ่นๆไอซีจะอุ่นๆครับจบครับ
เก้าเหรียญเข้ามาเลยแล้วก็ท่อน้ำไทย เครื่องเสียงเชอร์แมนเครื่องเสียงเชอร์แมนนะครับก็เป็นอัน
ปิดเลย